เจ้าสบายดี สวัสดีจ้า สุผู้สุคน น้องเกี่ยวข้าวแลงมื้อนี้ ซ้ำแลง หนึ่ง สอง หลายคนอยู่ได๋ มาไปเบิ่งกันเลย เว้าบ่ออก เจ็บ เลขบ่ถืก <laughs> ซื้อบ่ถืก ไปซื้ออันลอตเตอรี่อันเพิ่นบอกนะ 018 เนาะ แต่เฮากลับมาคือว่า 9 นี่แหละ 90 หรือว่า 91 แหละ แต่ว่าซื้อ 91 ก็เป็นเลขหมานะพี่น้อง ก็ถืกคือกัน 11 51 91 ไปกันเลยจ้า มืออันเฮาใส่ถุงมือแล้วมันนั่น มันเหลื่อม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดทั้งนาตาลีพี่น้อง เกี่ยวข้าวก็มานั่งแดดพี่น้อง แนมบ่เห็นเด้อ นาไฮ่ใหญ่หลายคน เกี่ยวมื้อที่สองพี่น้อง มื้อนี้ก็ที่สอง ที่สาม ข้าวเจ้า ยังบ่แล้วอยู่ได๋ มีแต่ข้าวเจ้า จ้า ข้าวยามแลงทุกคนพี่น้อง คือสิแล้วดอกไฮ่ใหญ่ก็ได้ <laughs> ปิ้นกล้องแค่ตะเวนพี่น้องเอ้ย มาปิ้นใหม่ก่อน ถ้าก็เห็นคู่เห็นคนในบัดนี้ นาไฮ่ใหญ่เติบพี่น้อง เกี่ยวลัดแลง นาตาลีก็ใส่ถุงมือ ย่านดำ แม่นอันไม่ว่าย่านดำดอก เข่ามันนั่น ลำตัวเฟืองมันถืกแล้วมันก็สิด้านนะพี่น้อง เราต้องใส่ถุงมือกันไว้ ก็ว่าสิเจ้าให้มันแล้วอะ มื้อนี้แหละพี่น้อง คือสิแล้วอยู่ดอก หกคน เจ็ดคน มือนั่นก็ใส่ถุงมือ มันจับสัมผัสบ่ได้ โอ้ หลายคนอยู่ กำลังอยู่ฮ่มกระโดน กินน้ำก็แซ่บๆ ต้องเฮ็ดเวียกเมื่อย เกี่ยวข้าวเมื่อย เบิดเป็นลิตรเลย คือที่เบิดลิตรเนี่ยก็คืนแล้ว บัดคืนจักหน่อยนางสิพาไปเก็บผักกะแยงพี่น้อง ผักกะแยงหลายๆ
ดอกบะ
ฮะ
ดอกไม้
ดอกพาย
ใช่
เนี่ย เจ้าของน้อยๆ นี่
เออ
ได้ครึ่งเดียว เมื่อยหาเลย
ลกมาดูหา ลกมาดู
อันนี้เอาบ่
เออ ลกมา โอ้ย ดอก ดึง
ได้เกี่ยวครึ่งเดียว
โอ้ย จักดอกนี้งามๆ พี่น้อง กำลังถ่ายมันก็ถือ
ถือก่อน
หลานจับกล้องให้พี่น้องในมือกล้อง สบายดี
สบายดี
มาจับกล้องให้ป้านาตาลี มื้อนี้เนาะ
โดย เกี่ยวข้าวพี่น้องกับป้าตาลี
เกี่ยวข้าวยังมาแล้ว ตักหญ้างามๆ เนาะ อาหารมา
ได้ห้าคน
หกคน เจ็ดคนเหรอวะ
เออ เจ็ดคน
เจ็ดคน
ย่างตามเนาะ
เป็นมือกล้องมาเลยล่ะ
ข้าวสุกๆ พี่น้อง
เห็นบ่
เห็น แจ้ง หักดำหน่อยหนึ่ง
ดำไม่ได้ พี่มาทาง
มืด มืดหน่อยหนึ่ง
มืดบ่บัดนี้นะ
บ่
ต้องเหยียบไปมาเด้อ จันลุก
นี่นะ
บ่ได้มืดบ่บัดนี้นะ
เกี่ยวข้าว บ่ได้มืด ได้เหยียบข้าว
เกี่ยวข้าวแลง
15 16
สบายดี เกี่ยวข้าวแลงพี่น้อง
ล็อก
บ่ล็อก
โอเค
ซื้อเลขก็บ่ถืกซ้ำพี่น้องเอ้ย ซ้ำตกสะพานคลอง ซื้อบ่เป็น เซาซื้อแล้วบัดนี้ แพงเงินไปซื้อกินดีกว่า เห็นคักจะว่ามือกล้องแจ้งอยู่บ่
เห็น หักแจ้ง
ฮะ
แจ้ง
ระวังอันนั้นมือกล้องระวังตกคันนาเด้อ
<laughs>
จักคนเกี่ยวมานี่
10 ฮะ บาง
แม่นถือบ่ 10
<laughs> 10 เจ็ด เจ็ด
เจ็ดคน เจ็ดทั้งผู้นับบ่
40 เลยได้
เออ ไปโลด จักนาทีแล้วนาง
46 47 48 49 50 แล้ว 51
เออ เจ็ด
55 56 57
เพิ่นยังบ่ฮอดดอก นาไฮ่ใหญ่มันหลายคน บ่เห็นกัน เพราะมันไฮ่ใหญ่
เบิ่งในเขา
ล็อกไว้ด้วยนะ แจ้งอยู่บ่
แจ้ง เห็นเจ้านำ เห็นกะโตกับหน้า
บ่ ใส่แต่ชุดเก่าพี่น้อง เฮาเกี่ยวข้าว นี่มันเย็น เสื้อดำหมอน่ะเย็นๆ คักเนาะ
คักและเย็นสบาย กกบก เกี่ยวข้าวจก เกี่ยวข้าวอยู่กกบก เออ กกอะหยังวะ
กกกระโดน
เออ กระโดน ลืมไป กะเดียวอะกกบกซั่นดอก
เนี่ยกกกระบก
เบิ่งในเพลงผู้ขานะ เพลงอย่า เพลงอีพ่อนะ
ขออนุญาตเด้อ มีเสียงเพลงบอกเพิ่น
ขออนุญาตเด้อ มีเสียงเพลง มื้อนี้เย็น บ่ได้มีฝนตก
ยังการคอนะเพิ่นเฒ่าบ่ มันคือมืดนาง
นี่
เออ แจ้งอยู่เนาะ ปิดทางนี้พุ้น เดี๋ยวก่อนเด้อ โอ้ย เบิ่งเอาตัวนี้ 6 7 8 9 10 แจ้งอยู่เนาะ เกี่ยวยามมื้อแลง ล็อกไปด้วยนะ
ตึ๊บ
เจ็ดจำบึด เจ็ดจำบึด จักดอกงามๆ มันเนาะ โอ้ย งัวผัดผ่านั่นนี่นะ งัวผ่านั่น
เป็นเม็ดพี่น้อง ข้าวหยังว่า ข้าวหยัง
ข้าวเจ้า
เจ้า
นี่ก็ผัดกะเพรา
ข้าวเจ้าผัดกะเพรา
กินมาพี่น้อง
นอนในห่มไม้ บ่ได้มีหมา มันล่ม
กินกับแกงหน่อไม้ข้าวเจ้า
กินกับกะเพรา
ฮอด 10 แล้วบ่
ยัง 40 แหละ
บ่เบิ่งตัวเลข โอ้ ตัวเลข 6 นะ
40 หนึ่ง
ล็อกไปดิ
ตึ๊บ
ปีนกล้องบ่ถืกบ่
ถึก
หือ
ถึก
แม่นบ่
เออ อือหือแม่งยังคือบินหลายๆแท้90แหละ
หือ
90
ตัวที่ท้ายน่ะบ่นับ นับตัวทำอิฐนะ
90แล้ว นับตัวสำอิดตัวเลขเก้าแหละ เลขเก้าอย่างเดียว
อยากกินน้ำเย็นๆนี่คือสิแซ่บพี่น้อง อยากกินคันไอติมเลยเนาะ
อืม
กะแลม กะแลม กะแลมโหลดเผือก บ้านเฮาฮ้องกะแลม
ประเทศไทยฮ้องไอศครีม
เออ อ่ะ ถ่ายรูปให้ป้าหน่อย กดตัวนั้น กดตัวนั้นไปเว้ยน้อยๆ ได้บ่
ได้
ฮู้บ่บ่อนกด บอกไปดู
กด ตัวนี้น่ะ
ได้บ่ ได้นี่นะ ถ่ายได้บ่ เออ นุ่งเสื้อดำหมอเย็นๆ พี่น้อง เกี่ยวข้าวนะ
11 แหละ
11 แล้ว เอาอีก 12
1 12 โอเค
บ่แต่ว่าหมู่ <laughs> หมู่ฮอดสิฮอดคันแล้วยังบ่ได้ฮอดคันอยู่ มื้อนี้น่ะเหงาเลยจักหน่อย บ่ถืกเลข ซื้อเบิดเลขหลายๆ เบิด 100 กว่าบาท ก็เบิดเงินบาทก็ได้
กินข้าวเจ้าเลย กินเลย
คิดเท่านั้นนะ
อัน 11 คือเก่า
เออ
เจ็ดกับสี่
เจ้าก็ว่า ยับไปวางนู้นนะ ยับไปวางนะ มาเทียบกันนี่ ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนทุกคน พ่อดูนี้ก็กูถือไม้นะ ขอบคุญขอบคุณเด้อพี่ทุกคนทุกคน
ขอบคุณเลยแหละ ขอบคุณขอบคุณเด้อที่ FC สุผู้สุคน12เลยเด้อ
ที่ติดตามที่รับที่ติดตามเบิ่งมา
ผู้ติดตามเบิ่งแน่
ขอบคุณหลายๆคนคลิปหน้าพ้อกันใหม่
คลิปคนได้ไลค์คลิปหน้าพ้อกันใหม่ พอนะ